สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเล่นหิมะนะคะ
หิมะรอบแรกของเดนมาร์ก ของปีนี้นะคะ เนี่ย ครั้งแรก ที่ปีนี้ครั้งแรกที่ได้เห็นหิมะเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปถ่ายรูปเล่นไปเล่นหิมะกัน เราซื้อถุงมือมาใหม่ วันสองวันก่อนเรามีถุงมืออีกอันหนึ่งมันเอาไม่อยู่ อันนี้ซื้อมาใหม่ๆ ถูกมากเลย 29 โครน ก็ประมาณ150 บาทเหรอ10ไม่ใช่ ประมาณ150 บาท อันนี้น่าจะเอาอยู่ เพราะว่ามันเป็น ถุงมือ2ชั้น เห็นไหมคะ ขาวไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรง ที่มันเป็น tower ที่โบแว่นเนาะ มันจะมีเนินเขาแบบว่า ถ้าหิมะตกลงมาแล้วมันจะสวยมาก จะพาเพื่อนๆไปชมกันนะคะ ไปละรถเราพร้อมแล้ว รถเราพร้อมแล้ว นี่ไปกันเลย
สรุปแล้วที่นี่มีหิมะนิดเดียวเอง เดี๋ยวเรากลับไปเล่นหิมะที่บ้านดีกว่า ก่อนจะกลับเราก็ถ่ายรูปเล่นกันก่อนนะจ๊ะ
กลับมาเล่นหิมะที่บ้านดีกว่า หน้าบ้านเราเต็มเลย สรุปแล้วเราต้องกลับมาเล่นหิมะที่บ้านนะเพื่อนๆ เพราะว่าที่ tower ลมแรงมากเล่นไม่ได้เลย ดูสิ ขาวเต็มไปหมดเลย รอยไอ้กวาง เดินเล่นเมื่อคืนนี้
เดี๋ยววันนี้เราจะมาฉลอง100ไลค์นะคะ100 subscribe นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามนาๆนะคะ และก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมียอด ไลค์ยอดติดตามกันเยอะๆนะคะ เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะสำหรับ YouTube น้องใหม่ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย นานาจะมาแนะนำตัวนะคะว่านานาคือใคร นานาพาเพลินนะคะ เป็นคนโคราชอาศัยอยู่ที่เดนมาร์กแต่งงานกับสามี สามีเป็นคนเดนมาร์กนะคะย้ายมาอยู่ที่นี่ประมาณ8 ปีแล้ว แล้วนานาเป็นคนชอบเที่ยว ก็เลย อยากจะทำ YouTube ในคอนเซปต์ของเราคือพาเที่ยวชมสถานที่ต่างๆเพราะว่า ส่วนมากที่เราเห็นในวิดีโอมันจะเป็นวิดีโอที่แบบว่าเขาถ่ายภาพมาแล้วเขาจะแต่งรูปให้มันสวยถ่ายวิดีโอ แต่งให้มันสวยแล้วเวลาเราไปเห็นน่ะ มันไม่เหมือนในสภาพจริงที่เราไปเห็นนานาก็เลยคิดว่าอยากทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้เห็นแบบว่า ภาพแท้ๆวิดีโอแท้ๆว่ามันมีความ สวยงามยังไงมันเป็น ถ้าคลิปของนานาจะเป็นคลิปที่มันสมจริงเพราะว่านานาจะไม่ตัดแต่งภาพให้มันดูสวยงามถ่ายมายังไง ความเป็นจริงยังไงก็จะลงอย่างนั้นจะไม่ทำแบบว่าให้มันดูสวยดูเวอร์ดูแบบ อลังการ จะเน้นแบบว่า ภาพจริงสถานการณ์จริง นะคะเนี่ย เป็นคอนเซปต์ที่เราอยากจะทำ เพราะว่าเราเป็นคนชอบเที่ยวเวลาเราแบบว่าไปเที่ยวอ่ะเราก็จะ search หาดูสมมติว่าเราจะไปเที่ยวเยอรมันอ่ะจะไป ดูปราสาทนี้ เราก็จะ search หาดูใน YouTube ว่าปราสาทนี้มันเป็นยังไงมีความสวยงามยังไง บางคลิปก็โอ้โหถ่ายออกมาสวยงามอลังการเวอร์แต่พอเราไปเห็นแล้วอ๋อมัน แค่นี้เองเหรอมันขนาดนี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเค เราอยากจะทำคลิปที่มัน เป็นแนวทางของเราคือ ถ่ายที่สถานที่นั้นเป็นยังไงคุณก็จะได้เห็นในวิดีโอของเราเป็นแบบนั้นไม่มีการตกแต่งวิดีโอแต่อย่างใดนะคะ วิดีโอของนานาส่วนมากก็จะเป็นวิดีโอพาเที่ยวชมสถานที่ต่างๆแล้วก็จะมี พาไป กินตามร้านอาหารบ้าง เป็นบางครั้งถ้าเวลาไปเที่ยวเพราะว่าปกติแล้วอ่ะ อยู่บ้าน จะไม่ค่อยออกไปกินอาหารนอกบ้านเท่าไหร่จะอยู่ที่นี่ส่วนมากคนเดนมาร์กเขาจะทำอาหารกินเองนะคะ เพราะว่าร้านอาหารข้างนอกมันแพง คนเดนมาร์กเขาจะอยู่กันแบบว่าอยู่อย่างพอเพียง ไม่หวือหวาฟื้อฟ้าอะไรมากมาย จะใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดา เดี๋ยวเรามาปั้น snowman กันดีกว่า
เดี๋ยวเราจะมาปั้น snowman กันนะคะ
ปั้นใหม่ปั้นใหม่เมื่อกี้มันพัง เสร็จแล้วเสร็จแล้วได้แค่นี้นะจ๊ะ วันนี้เราฉลองครบ100 subscribe ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ วันนี้เรามี Subscribe 100 sub แล้วค่ะ
สรุปแล้วเราทำ snowman ไม่สำเร็จนะคะ เพราะว่าอะไรอ่ะ มันต้องใช้กี่องศา Hvordan kan lave with lave snowman?
Need to be 0 องศา
มันต้องอยู่ที่0องศา แต่ตอนนี้มันติดลบ2องศา หิมะมันก็เลยไม่จับกันตัวกันเป็นก้อน เราก็เลยทำได้แค่นี้ <laughs> ทำได้แค่นี้นะคะ
โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้นานาด้วย เขียนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันใต้คลิปนะคะ ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์คลิปวิดีโอให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ